สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันนะครับกับ thebanktv วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำนะครับเกมน่าเล่นใน Steam นะครับปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยนะครับ เกมเกมนี้เนี่ยมีชื่อกันว่าเกม Derelicts นะครับพัฒนาโดย โรมันพีนะครับผมใกล้จะวางจำหน่ายในเร็วๆนี้นะครับ Derelicts เนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่มีเนื้อเรื่องก็คือหลังจากกระสวยอวกาศเนี่ยตกลงสู่โลกแล้วนะครับ คุณกับเพื่อนๆเนี่ยที่มาพร้อมกับกระสวยอวกาศเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นตั้งตัวจากศูนย์เลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญเนี่ยจะมีการสำรวจแล้วก็ให้เราเนี่ยสร้างฐานปกป้องจากสัตว์ประหลาดแล้วก็มนุษย์กลายพันธุ์นะครับ ที่สำคัญเนี่ยเกมเกมนี้เนี่ยก็คือเป็นเกมแนว Survival นะครับแต่ยังเน้น Co-op ให้เราเนี่ยนำสิ่งต่างๆเนี่ยมา craft สร้างที่อยู่อาศัยสร้างอาวุธได้นั่นเองนะครับ ระบบเกมหลักๆก็คือระบบหลักๆนะครับ ก็คือจะเป็นการตัดไม้นะครับ ขุดแร่รวบรวมทรัพยากรนะครับ เพื่อสร้างฐานป้องกันปกป้องตัวเองจากการจากสัตว์ป่าที่กลายพันธุ์นะครับ ใช้พลังของลมและแสงอาทิตย์และน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า โอ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะครับแหมทำให้นึกถึง Battlefield สองพันสี่สิบสอง เลยนะครับ จะเกิดหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ อันนี้เนี่ยเราสามารถสร้างรางน้ำได้นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องสูบน้ำได้ได้เพื่อทำแผ่นไม้ได้ โอ้สำรวจโลกและค้นหาสูตรอาหารใหม่ๆนะครับ เพื่อสร้างชิ้นส่วนต่างๆต่อไป ที่สำคัญเนี่ยเราจะมีเพื่อนคู่ใจอย่างสุนัขเนี่ยมาร่วมผจญภัยเอาชีวิตรอด และช่วยในการต่อสู้นะครับ ที่สำคัญเกมนี้เนี่ยยังรองรับเสียงเสียงพากย์นะครับ เอ้ยขอไปครับ interface เนี่ยภาษาไทยคำบรรยายไทยนะครับ ส่วนเสียงพากย์ไทยเนี่ยต้องรอในอนาคตนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นนะครับ น่าหามาลองเล่นดูนะครับ ใครสนใจก็ลองหาไปลองเล่นได้นะครับ ตอนนี้สเปคขั้นต่ำยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับ แต่คาดว่าน่าจะไม่ได้กินสเปคเครื่องเท่าไหร่นะครับ น่าจะใกล้เคียงกับ พับจี ปัจจุบัน โอเค เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวเกมในอนาคตนะครับ สวัสดีครับ